วัสดีจ้าพ้อกับแม่ตอนเช้านะคะ อาหารเช้านี่ค่ะ ขาดเธอไม่ได้ส้มตำปูปลาร้าจ้ะพี่น้องเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อกี้นะคะ จากร้านคุณน้องหรือคุณพี่ก็บ่รู้นะคะค่ะเบิ่งคลิปนี่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะตำบักหุ่งแซ่บนะคะถูกใจค่ะ <laughs> แล้วก็มีผักค่ะน้องที่จัดมาให้นะคะเนาะแล้วก็ได้ปีกไก่ค่ะนี่ค่ะ ปีกไก่กับตับค่ะพี่น้องรอเนี่ยนะคะแล้วมีข้าวเหนียวจ้านี่ค่ะ ซื้อค่ะพี่น้องบ่เฮ็ดค่ะมื้อนี้อันแบบอากาศบ่ค่อยดีจ้ะนะคะ อาการบ่ดีมาได้สามมื้อแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เป็น เป็นอันแบบปวดหัว เจ็บคิงเจ็บกรามเนี่ยค่ะ เจ็บบ่ลงเลยค่ะ พี่น้อง เออ แล้วก็หิ้วแต่ของหนักนะคะเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่เซาจักเทื่อค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะอุ้ยสิบอกเลยว่าตำแซ่บคักค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะก็ไปนั่งอยู่ในร้านไปกินอยู่ในร้านนี่ซึ่งสั่งอีกรอบสองค่ะก็กินหลายๆคนนะคะ มีหมู่นะคะแดดๆเนี่ยจักหน่อยเนาะมันสิแซ่บแต่ว่านี่บ่แดดค่ะ แต่ว่าก็เอาค่ะพี่น้องอ๋อบ่เห็นส้มตำแม่เนาะเอาลงอีกบ่จ้ะเอากล่องลงอีกหน่อยหนึ่งเนาะอื้อมันบ่เห็นมองกินก็อัน โอ้ผสมประกอบจักหน่อยเด้อพี่น้องมีแต่แนวผสมประกอบ <laughs> มาเด้อจ้ะกินแบบง่ายๆสไตล์แม่นี่แหละจ้ะเนี่ยรับซื้อมาสองห่อนี่ก็กินบ่หมดดอกค่ะพี่น้องขออนุญาตใส่ช้อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ซดเอาเลยจ้ะใส่ช้อนซดโลดอันลูกชายก็มานอนเกางอกๆอยู่นี่ล่ะค่ะ <laughs> อืมอืมสุดยอดอืมบ่ได้บ่ได้มันกินมันเป็นผักลูกโอ๊ยหน่วยผักเกษตรของก็งามงามลืมเก็บกำลังปรุงยอดอ้วนๆอยู่จ้ะพี่น้องเอาในมาหว่านไว้ค่ะ เก็บกินหลายเที่ยแล้วหืมอืมนี่ค่ะอื กินโจ๊กไปแล้วเด้พี่น้องกินโจ๊กกินนม แต่ก็รู้สึกว่าหิว อืม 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 ลูกชายก็กินตับกินบ่ได้ค่ะลูก ตับมัน ปรุงแต่งแล้ว นั่งเบิ่งหน้าสลอยอยู่จ้ะพี่น้อง อืม ซื้อส้มตำแล้ว เลยไปซื้อดิน หรือเปลี่ยนอัน ปเสื่อม กระถางหน่อยมันแน่นจ้ะ เปลี่ยนกระถางเป็นใบใหญ่จักหน่อย น้องเขาก็ แถมต้นไม้มาให้นำค่ะ <laughs> ซื้อน้ำดูหลาย กระหล่ำ กินบ่ได้เด้อ กินบ่ได้เด้อ อืม อืม ซอกก็แซ่บซอกตำบักหุ่ง ซุปหน่อไม้เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บมื้อนี้บ่มีค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเอาบ่มีไปถามแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งเอาถ้ามีสิเป็นในกระปุก <laughs> ตั้งใจจะไปซื้อซุปหน่อไม้นะคะเดี๋ยวบ่เห็นก็เลย บ่ถาม <laughs> เอามาแม่สิให้เบิ่ง รวยบ่เลิกด่างมันบ่ค่ะ อืม น้องเพิ่นก็แถมให้จ้ะ เสียดาย ยอดผักเกษตรค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเก็บก็เสียเวลาค่ะ อืม หาวอยู่เว้ยเว้ยลูกชายก็ได้ แดดแต่เช้า ย้ายต้นพุดลงดิน ฮากมัน แน่น หดน้ำบ่ถึง ยอดเหี่ยวทั้งแดดมื้อวานนี่ค่ะ ดอกก็เหี่ยวยอดก็เหี่ยวย้านตายก็เลยเอาย้ายออกจากกระถาง ลงดินเลย ซึ่งบอกก่อน ดอกนก แล้วก็ย้าย ง่ายไหมเอาของมาเป็นมุมนี่ฮะ เอาไว้ข้าง นะคะ หม้องนี้นั่ง มันโฮมจ้ะพี่น้องดีอยู่ มีลมนำว่านกับมานั่งอยู่นี่เบิดมื้อเลยค่ะ มันร้อนแฮงหลายค่ะหาหม้องนั่ง เป็นตาแตกเลย อืม อืม เอ้าฮ้อนอยู่บ้านอยู่ไส อืม มันกินบ่ได้ เดี๋ยวแม่ต้มใหม่ให้ อันนี้ของคนลูก อืม อันนี้มันปล่อยจ่อยต่อยอยู่ค่ะมันกินส่วนเครื่อง พอแล้วค่ะ กินแบบ ว่าจะเล่มใหม่ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ จากใจเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ